อันพระคุณแม่นับคณาเกินกว่า อยากหาไหน พอสุดทาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่ อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวคราใดแม่ให้อุ่นหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่ นั้น อานันต์เหลือที่ ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทน คุณท่าน ก่อนบั้น ปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่ แผ่เนื้อเสียน ไว้ผ่านพ้น สักวัน คงปลีกเลี่ยน คอยหมั่นเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา แม่คง ชะแง อยากแล เห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่หงอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ช ท่านเลี้ยงเรามาชั่วชุกชีวิ
ตาลาเล่ตาลาล่าตาลาเล่ตาลาล่าหนีดิ
ต เลือดแม่ตกนั้น
ไม่
กลั่นจนล้นปรี น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์
นี่ก็โกรธน้องแล้วก็หมัดใส่หน้าน้อง
ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว
อ่าจบแล้ว